จุฬาฯ ชวนทำดี DSR Digital Social Responsibility สนจชวนน้องนิสิตมาร่วมคิดและทำกิจกรรมเพื่อสังคมในรูปแบบดิจิทัล กับเหล่าพี่ๆ mentor นิสิตเก่ามากความสามารถ ซี ยู Blood กล่องรอดตาย Music Charity จุฬา Master Class E-Sports Media Content Creator Startup และ ไอ ซี ที Supporting น้องนิสิตเพียงสมัครผ่าน ซี ยู Next ก็สร้างโอกาสให้ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรม ซี ยู DSR พร้อมเป็นเจ้าของแท็บเล็ตทันที เมื่อทำกิจกรรมครบ สองร้อย ชั่วโมง พี่นิสิตเก่าสมัครร่วมเป็น mentor ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จุฬาชวนทำดี ดอท คอม สมัครได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เพราะทำดีได้ไม่มีวันหยุด มาทำ DSR ด้วยกันนะครับ